ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการเล่าข่าวชาวบ้านทางจานซ่อม IPM TV ช่อง221ตรัง Channel ค่ะและสำหรับในช่วงเวลานี้นะคะก็จะได้ชมในเรื่องราวข่าวสารในส่วนพื้นที่ของจังหวัดสตูลกันค่ะกับดิฉัน patteyaporn malinee พร้อมกับทีมข่าว IPM สตูลที่ว่าลงพื้นที่นะคะขยันค่ะเพื่อที่จะนำเรื่องราวต่างๆทางส่วนภาคราชการเอกชนหรือว่าจะเป็นชุมชนคนในท้องถิ่นนำเรื่องราวเหล่านั้นนะคะเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะคิดถึงสตูลก็สามารถที่จะนะคะแวะเวียนหรือว่านะคะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของทางรายการกันได้เลยนะคะจะได้ทราบว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่ว่าเกิดขึ้นในสตูลบ้านเราในช่วงเวลานี้นะคะก็จะมีการอัปเดตกันทุกวันนะคะและสำหรับในช่วงที่2นี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นในเรื่องราวของการช่วยเหลือเกษตรกรกันด้วยนะคะด้วยการที่ว่าเปิดตลาดเกษตรค่ะนะคะอันนี้เป็นการช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการภาครัฐค่ะที่ว่าต้องการจะให้พี่น้องเกษตรกรได้มีผลผลิตที่ว่ามีคุณภาพถึงที่นี้ก็มีช่องทางการตลาดก็คือว่าสามารถนะคะมีตลาดนำมาจำหน่ายเสริมรายได้กับครอบครัวได้นะคะเราจะไปแลกค่ะนะคะก็เป็นวันแรกของการเปิดงานตลาดเกษตรค่ะเทพื้นที่นะคะเทศาลากลางจังหวัดสตูลนี่เองค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ มาแลในเรื่องของการเกษตรกันบ้างค่ะมีการเปิดตลาดเกษตรเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรให้มีตลาดขายตรงนะคะ วันที่ 29 ตุลาคม 2557 นายเดชรัตน์ ซิมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลประธานเปิดโครงการตลาดเกษตรกรเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรนั้นมีรายได้และลดการสูญเสียของผลิตภัณฑ์ณลานหน้าหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาศาลากลางจังหวัดสตูลค่ะ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสตูลนั้นได้จัดหาสถานที่จัดตลาดเกษตรกรแล้วก็ให้มีการสนับสนุนเกษตรกรได้นำผลผลิตและก็สินค้าทางการเกษตรที่มีคุณภาพถูกสุขอนามัยมาจัดจำหน่ายให้กับประชาชนเพื่อให้เกษตรกรนั้นได้มีช่องทางการตลาดให้เกษตรกรมีการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพมีแหล่งขายตรงและก็เพื่อเป็นแหล่งเสิร์ฟสินค้าคุณภาพสำหรับประชาชนด้วยโดยตลาดดังกล่าวนั้นจะเปิดให้บริการทุกวันพุธของสัปดาห์ค่ะตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปหรือว่า 13 นาฬิกานะคะการเปิดตลาดดังกล่าวนั้นค่ะทำให้เกษตรกรนั้นมีตลาดขายตรงเพื่อรองรับผลผลิตของเกษตรกรรวมทั้งเป็นการสร้างเวทีที่ว่าทำให้กลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตและผู้บริโภคมีโอกาสพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นปัญหาความต้องการในการผลิตและก็ยังเป็นการรณรงค์และสนับสนุนการบริโภคอาหารที่มีคุณภาพของประชาชนทุกระดับและก็ทุกวัยในราคาที่เป็นธรรมด้วยนะคะ ทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลค่ะก็ได้กล่าวว่า การจัดตลาดเกษตรกรนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของเกษตรกรในจังหวัดสตูลถือว่าสำนักงานเกษตรและสหกรณ์ได้ช่วยเหลือเกษตรกรในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำและเพื่อให้เกษตรกรได้กระจายสินค้าสู่ผู้บริโภคโดยตรงอีกด้วยค่ะใครถือว่าสนใจนะอยากจะได้สินค้าเกษตรถือว่า ดีแล้วก็มีคุณภาพราคาเป็นธรรมก็สามารถเทตรงไปนะคะทุกวันพุธของสัปดาห์ค่ะเทบริเวณศาลากลางจังหวัดสตูลนั่นเองค่ะ ก็อย่าลืมค่ะท่านผู้ชมทุกวันพุธนะคะก็สามารถที่จะมาซื้อหากันได้ค่ะสินค้าเกษตรในส่วนพื้นที่สตูลของเรานะคะทีมงานของเราค่ะก็อดไม่ได้ถือว่าจะซื้อของอร่อยอร่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดค่ะน้ำเม็ดฟักสีม่วงนะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของนะผักสดๆถือว่าน่ากินนะคะอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะนะผลผลิตถือว่ามีคุณภาพทั้งสิ้นเลยเทสำคัญนั่นก็คือว่าปลอดสารเคมีหรือว่าไม่มียาฆ่าแมลงเพราะฉะนั้นสามารถที่จะรับประทานได้อย่างสุขกายสบายใจเลยทีเดียวนะคะอย่าลืมค่ะทุกวันพุธก็สามารถมาจับจ่ายกันได้ที่ตลาดเกษตรเทเรียนนาศาลากลางจังหวัดสตูลของเรานี่เองนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปที่วัดกันบ้างค่ะเรื่องวุ่นๆที่ว่าเกิดขึ้นในวัดทาจีนพัฒนานะคะเนื่องจากว่าเจ้าวัดวัดทาจีนพัฒนารามค่ะได้นะคะมีหนังสือหลายพระลูกวัดออกจากวัดเนื่องจากว่าทำตัวไม่สุภาพแล้วก็ไม่เหมาะสมค่ะตั้งตนเป็นพระใบห้วยเป็นไงนะคะก็เลยมีการตัดน้ำตัดไฟทำให้พระแล้วก็ชีเดือดร้อนค่ะ มาแลในเรื่องของเจ้าวัดวัดทาจีนลายพระลูกวัดออกพฤติกรรมทำตัวไม่สุภาพตั้งตนเป็นพระใบห้วยเป็นไงตัดน้ำตัดไฟเดือดร้อนทางพระและแม่ชีค่ะ วันที่22ตุลาคม 2557ที่ผ่านมานางอภัยข้าวพองตัวแทนของชาวบ้านหมู่ที่2หมู่ที่4และหมู่ที่6ตำบลคลองคุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูลพร้อมชาวบ้านประมาณ30คนค่ะได้เดินทางไปที่วัดทาจินพัฒนารามหมู่ที่4ตำบลคลองคุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูลเพื่อรวมพลังและคัดค้านพระสมุหคล้อยประภัสโรเจ้าวัดวัดทาจินพัฒนารามเทวได้มีหนังสือเชิญพระเลียนสุภาโรหรือว่าล่วงผีเลียนพร้อมพระอีกสองรูปออกจากวัดเนื่องจากทำตัวไม่เหมาะสมพูดจาหยาบคายกับเจ้าอาวาสและแสดงตนเป็นพระเกจิออกใบห้วยแก่ชาวบ้านซึ่งพฤติกรรมนั้นปฏิบัติตนไม่เหมาะสมกับความเป็นพระสงฆ์และอาจทำให้วัดเสื่อมเสียได้จึงทำหนังสือให้ออกจากวัดหลังจากที่ออกประจำพรรษาเทพันมา ล่าสุดชาวบ้านเดินทางไปที่วัดดังกล่าวเพื่อแสดงตัวว่านะคะไม่ยอมรับข้อเสนอของเจ้าอาวาสและก็คณะกรรมการวัดในครั้งนี้เพราะชาวบ้านเปิดเผยว่าพระเลียนสุภาโนหรือว่าล่วงผีเลียนเป็นพระดีไม่เคยก่อความวุ่นวายปฏิบัติธรรมตามข้อบังคับของสงฆ์ซึ่งชาวบ้านในแรกนี้ต่างก็นับถือและก็เคารพจึงร้องผ่านสื่อมวลชนในการตรวจสอบกรณีนี้อย่างเป็นธรรมรวมทั้งเจ้าวัดก็ได้มีการตัดน้ำตัดไฟตามกุฏิเทพารูปดังกล่าวจำวัด จนว่าชาวบ้านต้องมารวมกันต่อไฟฟ้าแล้วก็น้ำให้กลับอย่างเดิมค่ะ ขณะเททางพันตำรวจโทพิพัฒน์เอียดถมสวปสภ.เมืองสตูลพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ไปแหล่เหตุการณ์แล้วก็รับฟังทางซ่องฝ่ายแล้วก็เข้าไปสอบถามทางพระสมุหะคล้อยปภัสโรเจ้าวัดวัดทาจีนพัฒนารามโดยทางเจ้าวัดก็ได้กล่าวว่าเจ้าวัดทำตามกติกาของวัดและก็ข้อบังคับของสงฆ์หากทำผิดก็ว่าไปตามผิดมิได้ใส่ร้ายพระซึ่งหากเขาร้องเรียนไปยังเจ้าคณะจังหวัดเราก็ทำหนังสือไปยังเจ้าคณะจังหวัดเช่นกันโดยให้พระผู้ใหญ่เป็นผู้แก้ปัญหาในครั้งนี้ ซึ่งทางตำรวจเองก็ปล่อยให้ทางเจ้าคณะจังหวัดเป็นผู้จัดการ ขอเพียงแต่อย่าทะเลาะหรือทำร้ายกันเพราะจะกลายเป็นคดีอาญาทันที พระเลียนสุภาโรหรือว่าหลวงผีเลียนก็กล่าวว่าตนถูกเจ้าวัดให้ออกจากวัดและมีหนังสือลงมาจากคณะกรรมการวัดและลงนามโดยเจ้าวัดว่าตนทำตัวไม่เหมาะสม ไม่ช่วยกิจของวัดแล้วก็ตั้งตัวเป็นพระเกจิออกให้หวยชาวบ้านซึ่งตนไม่มีพฤติกรรมดังกล่าวและชาวบ้านสามารถเป็นพยานได้ส่วนตนเองก็ทำหนังสือถึงเจ้าคณะจังหวัดเพื่อข้อความเป็นธรรมแล้วเช่นกันค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของกรณีพิพาทในวัดท่าจีนพัฒนารามนะคะก็ต้องแลกกันไปค่ะนะคะว่าเป็นอย่างไรเพราะว่ามีสองฝ่ายค่ะฝ่ายพระลูกวัดนั้นก็มีชาวบ้านมาการันตีได้นะคะในเรื่องของการประพฤติตัวส่วนทางฝ่ายเจ้าอาวาสนั้นค่ะนะคะก็ได้มีหนังสือมาจากทางนะเจ้าคณะจังหวัดนะคะก็ได้ติดตามกันต่อไปแล้วนะคะว่าผลจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะแต่ว่าสิ่งที่ว่าถูกต้องก็ต้องถูกต้องวันยังคำค่ะไปเทเรื่องต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปเทเกาะกันบ้างค่ะเทเกาะลีเป๊ะนั้นเจ้าหน้าที่นะคะทางอุทยานตะรุเตาพร้อมกับมีหลายหน่วยงานค่ะที่ว่าเข้าไปรังวัดเทดินนะคะเพื่อความถูกต้องตามคำสั่งของคสช.ค่ะแต่ว่าชาวบ้านบนพื้นที่เกาะลีเป๊ะนั้นได้มาคัดขวางนะคะทำให้ทางเจ้าหน้าที่อุทยานนั้นต้องแจ้งความดำเนินคดีกับทางชาวบ้านบนเกาะลีเป๊ะค่ะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้เลยค่ะ มาเลยในเรื่องของการปฏิบัติเจ้าหน้าที่อุทยานตะรุเตาเทว่าได้มีการแจ้งความชาวบ้านคัดขวางการปฏิบัติหน้าที่บนเกาะลีเป๊ะค่ะ วันที่ 26 ตุลาคมนี้นะคะร้อยตำรวจเอกธีรเดชรัตนวิจิตรร้อยเวรสภ.เมืองสตูลได้รับแจ้งความจากนายสุประเสริฐตามประหัตเจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญงานอุทยานแห่งชาติตะรุเตาวาเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2557 ในช่วงเวลา 11 นาฬิกาตนพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ทำการ ข่าวตรวจวัดเทดินบนเกาะลีเป๊ะหมู่ที่ 3 ตำบลเกาะซาหร่ายอำเภอเมืองจังหวัดสตูลตามคำสั่งของคสช.ฉบับที่ 64 และ 66 ว่าด้วยการปราบปรามและหยุดยั้งการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ในพื้นที่ต่างๆในส่วนของจังหวัดสตูลทางอุทยานแห่งชาติตะรุเตารวมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นว่ากรมป่าไม้กรมเทดินทหารข่าวทำการตรวจสอบรังวัดที่ดินเสร็จสิ้นไปจำนวน 46 แปลงแต่อีก 3 แปลงได้มีบุคคล เจอนายวีรัตน์จิระโร นายสิริสิริรัตน์นายพดุงศักดิ์สมบูรณ์เข้ามาขัดขวางไม่ให้ทางเจ้าหน้าที่เข้ามารังวัดที่ดินตามหนังสือรับรองการทำประโยชน์นส.3 เลขที่4ที่ดินแปลงดังกล่าวเป็นกรรมสิทธิ์ของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนที่ขาดจำนองและก็ได้ตรวจยึดไว้บุคคลที่ว่าเข้ามาขัดขวางอ้างว่าที่ดินแปลงนี้เป็นของผู้มีอิทธิพลไม่ให้รังวัดโดยไม่มีเหตุผลดังนั้นตนจึงเข้าแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่เพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานในข้อหาขัดขวางการทำงานการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่และขัดคำสั่งของคสช.ค่ะ เหตุเกิดเทเกาะลีเป๊ะนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่อุทยานนั้นก็ได้ไปรังวัดที่ดินค่ะตามคำสั่งของคสช.นะคะถึงที่นี้ก็มีชาวบ้านนะคะบางกลุ่มนะคะที่ว่ามาขัดขวางการรังวัดที่ดินของเจ้าหน้าที่นะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นนะคะก็คิดว่าคงจะมีเรื่องราวนะคะว่าจบอย่างไรสำหรับในเรื่องนี้ค่ะนั่นแหละอย่างที่เราบอกเป็นประจำว่าสิ่งที่ถูกต้องก็ต้องถูกต้องวันอย่างคำสิ่งที่ว่าผิดก็ต้องผิดวันอย่างคำก็ว่าความไปตามกฎหมายกันแล้วกันค่ะเพราะบ้านเรานั้นมีคือมีแปรมีในเรื่องของกฎหมายให้เคารพแล้วก็ปฏิบัติกันอยู่นะคะและสำหรับในเรื่องส่งถ่ายนะคะเป็นเรื่องราวของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเช่นกันค่ะโดยเฉพาะพี่น้องชาวสวนยางนะคะมีสวนยางแล้วก็มีพื้นที่ในโรงยางบางคนนั้นก็นะคะเป็นการทำอาชีพเสริมในโรงยางสวนยางนั้นบางคนที่ว่าเราได้นะไปตะเวนข้าวเห็นเลี้ยงเป็ดก็มีนะคะมีเลี้ยงแพะก็มีค่ะหรือว่าปลูกเป็นผักนะคะปลูกใบเตยปลูกไผ่นั่นก็มีมาค่ะนะคะแต่ว่าทางสกยนั้นเขาก็ส่งเสริมค่ะในเรื่องราวของการทำอาชีพเสริมในสวนยางของพี่น้องชาวสวนยางพารานะคะโดยการมอบแพะในครั้งนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปที่ตำบลบ้านควนกันค่ะ สกยส่งเสริมชาวสวนเลี้ยงแพะในสวนยางเทบเรียนกลุ่มเลี้ยงแพะบ้านถุงวิมานหมู่เดซองตำบลบ้านควนอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนายประสิทธิ์เมเซนรองผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางรักษาผู้อำนวยการกลุ่มชาวสวนยางสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพี่น้องประชาชนชาวสวนยางเทบ้านทุ่งวิมานกลุ่มเลี้ยงแพะนครีสโตยพร้อมทั้งส่งเสริมให้ชาวสวนยางเลี้ยงแพะโดยการสนับสนุนงบประมาณในการเลี้ยงแพะพร้อมคอกแพะเทมีคุณภาพให้กับเกษตรกรเลี้ยงแพะกลุ่มนครีสโตยค่ะ ทางสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางหรือว่าสกย จังหวัดสตูลก็ได้นะคะมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอบต.บ้านควนนำกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางบ้านทุ่งวิมานและก็กลุ่มเลี้ยงแพะนครีสโตย โดยสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางอำเภอเมืองสตูลและเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางสกยอำเภอเมืองสตูลและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ารวม100 กว่าคนเพื่อที่จะต้องการสนับสนุนส่งเสริมเกษตรกรกลุ่มเลี้ยงแพะแล้วก็กลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางพาราในพื้นที่ให้มีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้เป็นของตนเองนอกเหนือจากมีรายได้จากอาชีพหลักแล้วนะคะ ภายหลังเสร็จสิ้นจากการกรีดยางแล้วก็ได้มีอาชีพเสริมค่ะเพื่อที่จะมุ่งเน้นสนับสนุนส่งเสริมให้เกษตรกรนั้นหันมาสนใจเลี้ยงสัตว์เป็นรายได้เสริมมากขึ้นสำหรับโครงการนี้ก็มีการมอบแพะให้กลุ่มเกษตรกรกลุ่มเลี้ยงแพะนี้รวม60ตัว ว่างนี้ก็ต้องบอกว่านะคะในส่วนของการดูแลพี่น้องชาวสวนยางของเราค่ะก็ต้องให้การดูแลนะทั้งดูแลตัวเองด้วยแล้วก็การได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐหน่วยงานราชการเข้ามาส่งเสริมด้วยนะคะเพราะว่าถ้าจะรอให้ราคายางพารานั้นสูงนะเป็นดิ่งขึ้นไปนั้นอาจจะยากสักนิดนึงค่ะอย่างที่เราได้ทราบในเรื่องของสาเหตุแล้วว่าทำไมราคายางพาราถึงสูงดิ่งขึ้นไม่ได้นะคะแต่ว่าการที่ว่าเรามีความขยันมีความอดทนทำงานมากกว่าเดิมนั้นก็สามารถที่จะหารายได้เสริมได้โดยการมีพื้นที่ที่เป็นของเราอยู่แล้วนะคะทำอะไรถือว่าสามารถเพิ่มเติมเสริมรายได้ทางสกย.เขาก็มีการสนับสนุนค่ะนะคะนี่ก็เป็นการส่งเสริมการเลี้ยงแพะในสวนยางนั่นเองค่ะนะคะและตอนนี้พี่น้องประชาชนบ้านเราโดยเฉพาะนะคะพี่น้องชาวสวนยางเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะอย่างไรก็ตามแต่ค่ะเราก็ให้กำลังใจนะคะอย่างไรก็ต้องดูแลนะครอบครัวบุคคลอันเป็นที่รักต่อไปนะคะมาถึงในช่วงเวลาสุดท้ายของรายการกันแล้วค่ะวันนี้คิดว่าท่านผู้ชมคงจะได้รับทราบในเรื่องของสาระข่าวสารในสตูลบ้านเราเป็นที่น่าพอใจแล้วก็สมควรแล้วนะคะก็สามารถติดตามกันได้ค่ะนะคะก็มีทุกวันในช่อง221ตรงนี้นะคะวันนี้ดิฉัน patteyaporn malinee พร้อมกับทีมข่าว IPM สตูลนั้นต้องขอลาทุกท่านด้วยเวลาเพียงเท่านี้ค่ะพบกันใหม่ในช่วงหน้ามีความสุขมากมายนะคะสวัสดีค่ะ
A connecting route from Hat Yai and Kuala Perlis in Malaysia. The whole city is guarded by Phra Samut Thewa, god of the sea, and thus the seaside destinations second to none. If you're really into the enticing beauty of crystal clear water and white sandy beach, a short ride of a speedboat will take you to memorable holidays accommodated by a stylish beachfront resort.
As a backdrop behind the beaches, adventurers will definitely find themselves delighted with a wide variety of green activities. Exploring the stunning natural architecture exposes you to a new anthropological site and the realm embellished with spectacular stalagmites and stalactites. Apart from that, you can find high-quality, halal, certified and seafood restaurants at every corner in the province. All of these represent Satun, one of the finest Andaman gems neighboring the border of Malaysia.
เราทุกคนรู้กันดีว่า ไฟฟ้าสำคัญแค่ไหน เราใช้ไฟกันทุกวันในแทบทุกที่ ใช้กันมากมาย จนแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศฉบับใหม่ 2553 พยากรณ์ว่า ในอีก 20 ปีข้างหน้า ประเทศไทยจะใช้ไฟฟ้าถึง 70,686 เมกะวัตต์ โอ้โห เยอะมากนะนั่น ฉะนั้นตามแผนแล้วจึงต้องมีการผลิตไฟฟ้าออกมารองรับให้เพียงพอ ด้วยการสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ๆ 6 ประเภท รวมกำลังผลิตติดตั้ง 54,625 เมกะวัตต์ ได้แก่ 1. โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ 5 โรง 2. โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนรวม 20 โรง 3. โรงไฟฟ้าถ่านหินอีก 13 โรง 4. โรงไฟฟ้าขนาดเล็กหรือ SPP ประเภท Cogeneration 5. โรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนขนาดเล็กมาก VSPP ที่เป็นของเอกชนและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.และ 6. รับซื้อไฟฟ้าจากต่างประเทศ โอ้โห สร้างเยอะขนาดนี้แล้วมันจะไปตั้งอยู่ที่ไหนกันล่ะ อาจจะที่นี่ หรือที่นี่ หรือที่หลังบ้านของเรา คงไม่มีใครอยากตกอยู่ในสภาพเช่นนี้หรอกนะ แต่เราจะคัดค้านกันอย่างไร ในเมื่อชีวิตในแต่ละวันของเราก็ได้รับประโยชน์จากมัน แม้จะเป็นสัดส่วนแค่เล็กน้อยของการใช้ไฟในประเทศก็เถอะ แต่เราคงจะปฏิเสธโรงไฟฟ้าหลังบ้านเราได้เต็มปาก หากว่าเราสามารถผลิตพลังงานเพื่อตอบสนองการใช้ของเราเองได้ และก็มีพลังงานหมุนเวียน ซึ่งมาจากแหล่งพลังงานที่เกิดขึ้นอยู่ต่อเนื่อง ไม่หมดไปให้เราเลือกใช้ คนในหลาย ๆ ตำบลของไทยก็ไม่อยากให้โรงไฟฟ้ามาตั้งอยู่หลังบ้านเหมือนกัน เขาก็เลยวางแผนด้านพลังงานชุมชน ด้วยการผลิตเอง ใช้เองซะเลย แต่พอพูดว่าชุมชน รัฐบาลก็มักนึกภาพไม่ค่อยออก เพราะงั้นเรามาพูดถึงการวางแผนระดับจังหวัดกันดีกว่า ภาพจะได้ใหญ่ขึ้น มาลองดูชุมพรกัน รู้ไหมว่าจังหวัดชุมพรทุกวันนี้ผลิตไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานชีวมวล ขายเข้าระบบอยู่แล้วประมาณ 43 เมกะวัตต์ และจากก๊าซชีวภาพอีก 18 เมกะวัตต์ ภายในเวลาแค่ 4 ปี จะสามารถพัฒนาให้กลายเป็นจังหวัดพลังงานหมุนเวียนได้ 100%เต็ม และถ้าพูดถึงศักยภาพเต็มๆของจังหวัดชุมพรแล้ว จะสามารถผลิตพลังงานได้ถึง 1,668 เมกะวัตต์ ทีนี้หากกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาพลังงานชีวมวลว่าภายในปี 2570 ให้จังหวัดชุมพรผลิตสักครึ่งหนึ่งศักยภาพที่มีอยู่ หรือ 864 เมกะวัตต์ ซึ่งถ้าหากบวกเป้าหมายการพัฒนาพลังงานลม ก๊าซชีวภาพ พลังน้ำขนาดเล็ก และพลังงานแสงอาทิตย์อีก 196 เมกะวัตต์ ก็จะรวมเป็น 1,060 เมกะวัตต์ ซึ่งทดแทนโรงไฟฟ้าถ่านหินขนาดใหญ่ หรือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ได้เลย 1 โรง ไม่เท่านั้นนะ ผลดีที่จะเกิดขึ้นตามมายังมี ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ลดการปล่อยมลพิษก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ เกิดรายได้หมุนเวียนภายในประเทศ ลดการนำเข้าเชื้อเพลิง และเกิดการสร้างงานกว่า 15,000 ตำแหน่ง เรามาดูจังหวัดนครศรีธรรมราชกันบ้าง ที่นี่สามารถพัฒนาให้กลายเป็นจังหวัดพลังงานหมุนเวียน 100% ได้ภายใน 13 ปี ตอนนี้มีศักยภาพในการผลิตพลังงานชีวมวล 647 เมกะวัตต์ พลังงานลมอีก 350 เมกะวัตต์ ตามแผนจึงกำหนดเป้าหมายการพัฒนาภายในปี 2570 ไว้ที่ 552 และ 335 เมกะวัตต์ตามลำดับ ซึ่งเมื่อรวมกับพลังน้ำขนาดเล็ก ก๊าซชีวภาพ และพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็จะมีเป้าหมายรวมเท่ากับ 1,164 เมกะวัตต์ ซึ่งทดแทนโรงไฟฟ้าถ่านหินขนาดใหญ่ หรือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ได้เลยอีกหนึ่งโรงเช่นกัน นอกจากนั้นยังจะช่วยให้เกิดผลตามมาดังนี้ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ลดการปล่อยมลพิษก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ เกิดรายได้หมุนเวียนภายในประเทศ ลดการนำเข้าเชื้อเพลิง และสร้างงานอีก 31,000 ตำแหน่งเลยทีเดียว ยังมีอีกหลายจังหวัดที่วางแผนด้านพลังงานของตัวเอง เพื่อให้เป็นจังหวัดพลังงานหมุนเวียน 100% ในอนาคตอันใกล้ แผนการพัฒนาพลังงานหมุนเวียนจึงไม่ได้แค่ช่วยให้เรายังมีไฟฟ้าใช้ โดยไม่ต้องมีโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่มาโผล่อยู่หลังบ้าน แต่ยังช่วยพาเราทุกคนให้หลุดพ้นจากวัฏจักรการเอาเปรียบด้านพลังงาน อันเกิดจากการบริหารจัดการโดยตลาดและรัฐรวมศูนย์ ร่วมกันปฏิรูประบบพลังงานในประเทศไทย ด้วยการสนับสนุนให้เกิดการผลิตพลังงานหมุนเวียนในท้องถิ่น ศึกษาหาข้อมูลและทดลองทำตามได้ที่
ไม่ว่าพ่อแม่ผู้ปกครองคนไหนก็อยากให้ลูกหลานของตนได้รับการศึกษาที่ดี เรียนเก่ง มีอนาคตที่ดี แต่ความเป็นจริงมีอยู่ว่า จากการประเมินผลการเรียนเด็กไทยของพิซซ่า ทิมส์ และผลการสอบโอเน็ตร่วงหมด เพราะอะไร ทำไมผลการเรียนของเด็กไทยจึงเป็นเช่นนี้ เพราะงบประมาณด้านการศึกษาน้อยเกินไปหรือเปล่า ไม่ใช่ หรือเพราะครูได้เงินเดือนน้อยเกินไป ก็ไม่ใช่ ปัญหาการขาดคุณภาพของการศึกษาไทยไม่ได้อยู่ตรงที่ขาดแคลนทรัพยากร แต่อยู่ตรงที่ขาดประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากรต่างหาก แล้วมันเป็นเพราะอะไร ก็เพราะระบบการศึกษาไทยที่เป็นอยู่นี้ เป็นระบบที่ขาดความรับผิดชอบหรือ accountability ในทุกขั้นตอน ทำไมเราถึงพูดแบบนั้น ลองมาดูเรื่องการรับผิดชอบในระบบการศึกษาไทยกัน สมมุติเด็กคนหนึ่งมีผลการเรียนไม่ดี พ่อแม่กลุ้มใจ แต่พ่อแม่และเด็กจะไปถามหาความรับผิดชอบจากใครดีล่ะ ครู ทุกวันนี้ครูไม่ได้ถูกประเมินจากผลการเรียนของเด็กโดยตรง แต่จากผู้อำนวยการโรงเรียน ครูจึงต้องมุ่งทำงานด้วยความคาดหวังรางวัลจากผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งผู้อำนวยการโรงเรียนก็ทำงานเพื่อผู้อำนวยการเขตพื้นที่ ซึ่งผู้อำนวยการเขตพื้นที่ก็ทำงานเพื่อข้าราชการระดับสูงในกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งข้าราชการระดับสูงในกระทรวงศึกษาธิการก็ทำงานเพื่อนักการเมือง ซึ่งทุกคนอาจจะคาดหวังว่านักการเมืองนั่นแหละก็มีหน้าที่ย้อนกลับมาทำงานเพื่อประชาชน แต่สายความรับผิดชอบยาวไกลเสียขนาดนี้ เมื่อเกิดปัญหาแล้ว ไม่มีใครรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ตนเองต้องรับผิดชอบและรีบแก้ไข แล้วมันจะเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพได้อย่างไร หนทางแก้ไข ลดสายความรับผิดชอบอันสุดจะยาวยืดนั้นให้สั้นลงจะดีไหม ให้การศึกษาเป็นเรื่องที่พ่อแม่ เด็ก ครู และโรงเรียนมีส่วนร่วมกันโดยตรงในการจัดการและแก้ไขปัญหา โดยให้ผลการเรียนของเด็กเป็นตัวประเมินผลการทำงานของครูและโรงเรียนโดยตรง ถ้าเด็กเรียนไม่ดี ครูต้องเป็นผู้รับผิดชอบ ผู้บริหารโรงเรียนรับผิดชอบ โรงเรียนรับผิดชอบ ถ้าเด็กเรียนดี ครูได้รางวัล ผู้บริหารโรงเรียนก็ได้รางวัล โรงเรียนก็ได้รางวัล และให้พ่อแม่เข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการการศึกษาและโรงเรียนของลูกได้ด้วย หนทางที่ว่านี้เป็นจริงได้ด้วยแผนบันได 3 ขั้น เพื่อการปฏิรูปการศึกษาไทย ทั้งในเชิงหลักสูตรการเรียนการสอนและวิธีประเมินผล ขั้นที่ 1 ปฏิรูปหลักสูตรการเรียนการสอน ทำข้อสอบส่วนกลางให้ได้มาตรฐาน เน้นให้เด็กคิดวิเคราะห์ มีทักษะในการอ่านการเขียน และจัดการเรียนการสอนให้เด็กๆทำข้อสอบแบบนี้ได้ และอย่าลืมเปิดให้ท้องถิ่นเข้ามาช่วยคิดหลักสูตรด้วย เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้จากสิ่งใกล้ตัว ขั้นที่ 2 ปฏิรูปการประเมินผลการศึกษา เมื่อเด็กทำข้อสอบส่วนกลางแล้ว ก็เก็บข้อมูลผลสอบให้เป็นระบบ แล้วเปิดเผยให้คนทั่วไปได้รู้ คราวนี้ครูและโรงเรียนก็จะกลายเป็นผู้รับผิดชอบต่อผลการเรียนของเด็กโดยตรง เพราะถ้าผลของเด็กโรงเรียนไหนออกมาดี พ่อแม่อื่นๆ ก็จะอยากส่งลูกๆเข้าเรียนที่นั่นกันมากมาย ส่วนโรงเรียนไหนผลไม่ดี ผู้บริหารและครูก็ต้องเร่งปรับปรุงตัวเอง แต่มันจะสำเร็จแบบนี้ได้ โรงเรียนต้องมีการบริหารจัดการที่เป็นอิสระจากระบบรวมศูนย์ พ่อแม่เข้าไปมีส่วนร่วม รัฐคอยช่วยอยู่ห่างๆ ด้วยการให้งบประมาณ เป็นรางวัลและแรงจูงใจ แก่โรงเรียนตามจำนวนหัวของนักเรียนที่มี ขั้นที่ 3 ปฏิรูปการสนับสนุน แต่นี่ไม่ได้แปลว่าโรงเรียนที่คุณภาพยังไม่ดีจะถูกทอดทิ้งไปเลยนะ ศูนย์กลางต้องเข้ามาช่วยชดเชยความเหลื่อมล้ำตรงนี้ เช่น ช่วยเหลือด้านบุคลากร เทคโนโลยี อุปกรณ์ และอื่นๆอีกมากมาย แบบพอดีพอดี ไม่มากเสียจนครูและโรงเรียนไม่พัฒนาตนเองเลย เมื่อเราปฏิรูปทั้ง 3 ขั้นแบบนี้ ประเทศไทยก็จะมีระบบการศึกษาใหม่ ที่ครูและโรงเรียนช่วยกันรับผิดชอบต่อการเรียนของเด็กๆโดยตรง พ่อแม่ก็มีส่วนร่วมโดยตรง รัฐคอยหนุนเสริมอย่างถูกทาง ทุกโรงเรียนก็จะเข้มแข็งขึ้น ซึ่งผลคือเด็กๆ ก็จะได้รับการศึกษาที่ดีขึ้น และมีผลการเรียนที่ดีขึ้น นี่ล่ะ ทางออกของการศึกษาไทย
Cut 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 ดูเนี่ยเขาจะหลุดแล้วเห็นไหมเนี่ย
I'm the director.
กาวติดไม่แน่นน่ะ
Make up.
แล้วอย่างนะสามคนเนี่ยเล่นทุกเรื่องเลยทำหนังอะซีเรียสบ้าง
10 years.
กล้องสองเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นซูมแล้ว 18K เลื่อนไปยิง back เอาบทมาดู จบแบบนี้อีกแล้ว
I'm the director.
ดูมาเยอะ
หนังเยอะสุดๆ ไม่มีรายเดือน พร้อมช่องคุณภาพ 120 ช่อง จานเดียวจบ จานส้ม IPM
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย